สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาห่อปอเปี๊ยะกันนะคะ จะมีไส้ผักนะ ไส้ผักคือไส้เบสิกของเราเนาะ เราทำวันนี้เราทำสามไส้ คือไส้ผักแล้วก็ไส้ไก่ ไส้เนื้อรวมหมูสับ หมูสับเนาะ ไส้หมูสับด้วย จะมีคือมีผักต้นหอม กระเทียม พริกไทยดำ แล้วก็แครอทวุ้นเส้น อุ้ย <laughs> คุณแม่ขอโทษค่ะ นี่นะคะ ไส้ของเราก็จะประมาณนี้ ดูสิ สีสันน่ารับประทานเนาะ ตัวนี้คือเราห่อเรียบร้อยแล้วนะ เราใส่ถุงมือด้วยนะคะ นี่ โอเค ตัวนี้นะคะ อย่างแรก เราเตรียมแผ่นปอเปี๊ยะเนาะ แผ่นปอเปี๊ยะนี่หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตร้านไทยที่อยู่ฟินแลนด์นะคะ เราจะมาห่อปอเปี๊ยะกันหนึ่ง เราเตรียมไส้แผ่นห่อปอเปี๊ยะ อย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่นะคะ ไข่เราตีให้มันแตกเลยเนาะ เพราะไข่เนี่ยจะช่วยคือ ช่วยพอเราห่อปอเปี๊ยะเสร็จเรามาปิดด้วยไข่ เพราะไข่อ่ะ คุณแม่ลองเอาน้ำกับน้ำมันอ่ะ ไม่ใช้ได้ไม่ได้ผลนะคะ ใช้ไม่ได้ผลนะ ต้องไข่อย่างเดียวนะคะ ถึงจะทำให้ปอเปี๊ยะห่อได้สวย โอเคนะคะ ตัวนี้มีผักนะคะ อันนี้ห่อให้ลูกค้านะคะ ทำให้ลูกค้า ลูกค้าสั่งปอเปี๊ยะค่ะ แม่ทำปอเปี๊ยะขายนะ ในฟินแลนด์น่ะ อยู่ที่โลย่านะ โอเคนะคะ หนึ่งห่อนะคะ โอเค นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ห่อ อันนี้ตามด้วยไข่นะคะ ปิดท้ายด้วยไข่ แผ่นปอเปี๊ยะมันจะได้ ติดกันได้ดีเนาะเราอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะมันก็จะเลอะไปเปล่าๆเนาะใส่พอดีพองาม ติดเสร็จแล้วก็จะเป็นทำนองนี้ เห็นไหมคะ โอเค นี่นะคะเราได้วันนี้ลูกค้าเขาสั่งปอเปี๊ยะทั้งหมด 80 ชิ้น แม่ต้องห่อ 80 ชิ้นนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งน้อยแม่ก็เลยมีเวลาได้อัดวิดีโอให้ดูเนาะว่าการห่อปอเปี๊ยะยังไง บางคนก็ทำเป็นแล้วแหละ แต่บางครั้งบางคนเขาก็อยากรู้เนาะวิธีเราที่เราอยู่ต่างประเทศเราอาศัยอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตแบบไหน เนี่ยนะคะ ใส่ไส้อ่ะใส่ไส้เยอะมันไม่ใช่ว่าจะดีนะคะ เพราะไส้เยอะอ่ะมันทำให้แผ่นปอเปี๊ยะเราอ่ะอาจจะแตกแล้วก็เวลาทอดน่ะแผ่นของเราอ่ะมันอาจจะไม่กรอบแล้วก็อาจจะข้างในอ่ะทำให้น้ำผักอ่ะมันจะออกเยอะมาก แล้วก็จะทำให้แผ่นปอเปี๊ยะที่เราทอดเข้าไปอ่ะมันไม่กรอบนะคะ วิธีของแม่ก็จะทอดน้ำมันพอดี น้ำมันเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะทำให้อมน้ำมันเนาะอาชีพเก่าแม่ขายไก่ทอดค่ะ อาชีพเก่าแม่ขายไก่ทอด ถ้าใครเคยได้กินไก่ทอดแม่ที่อยู่บ้านเกิดเนาะไม่น่าจะน่ะบ้านเกิด เพราะสมัยก่อน พ่อก็จะเป็นคนที่ค้าขายเนาะนี่เนาะแผ่นก็จะสวยขนาดนี้ดูสิ สวยไหมคะโอเคนะคะ ไม่ดราม่านะคะ โอเค นี่แผ่นของเราจะแผ่นสวยๆดูสิ แผ่นสวยๆแม่ก็หัดทำเนาะวิดีโออ่ะ อยากคุย ช่วงหน้าหนาวใกล้หิมะตกก็จะเหงาเนาะไม่ได้เข้าป่า ปีหน้าถ้าลูกค้าไม่สั่งผลไม้เยอะ หรือยังไงเรามีเวลาจะถ่ายวิดีโอเก็บบลูเบอร์รี่ให้ดูนะคะ พวกบลูเบอร์รี่เห็ด ช่วงนี้ยังมีเวลาถ่ายให้อยู่นะคะ แต่คือว่าแม่ไม่ค่อยสบายเนาะโอเค แม่ต้องไปโรงเรียนด้วย ฝึกพูดภาษาฟินแลนด์ ปีกว่าแล้วยังไม่ได้เรื่องเลย ปีจะ 2 ปีแล้ว แม่จะผ่านไหมเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นหรือยัง แล้วก็เราก็จะเอาไข่นี่ปาดเลยตรงแผ่นมันอย่างเงี้ยนะคะ นี่โอเค แล้วก็ม้วนม้วนคือเราต้องม้วนให้มัน ถ้าทำกินเองทำอันนี้แม่ทำให้ดูนะคะ ช้าหน่อยแต่ถ้าแม่ทำจริงๆอ่ะแม่จะทำเร็วมากกว่านี้นะ นี่ทำให้ดูนะคะนี่ทั้งหมดได้แค่นี้ก่อน โอเคนะคะ เจอใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามช่องเอล่าพาชิมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ